สบายดีบัตสกูตสกคนนะจ๊ะอันนี้ก็ใส่กุบกับสิบเก็บผักด้วยพี่น้องเก็บผักแว่นกินกับซุปหนอ่อไหมมากับเมนนงเกดจะแม่นงเกดกับยาะกอนเหะอเอาอินทผักแว่นผักเงา จะเมนูเกะกับไปก่อนพี่น้องปนหากระตกเศร้าตกเบิดคืนส่วนนี่ก็จะเป็นพระอินีรนะพี่น้องออกดอกกว่าแก่ไปแล้วออกดอกอลอตื่ รถกระเจาะเป็นเิงผู้พี่เหาเขียวเก็บบางเขียวมึงย่านรถมีบ้างน้องบุกพักเวรพี่น้องคือเบาทางนี้ใช่เก็บทางนี้กับพ่อเลยนะลูกได้ไหลงเรียบแค่มันเลย

วังนี้เขาก็จะบริเฮ็หน้าพี่น้องเหตุวังนี้วังเรียบๆนองนี่มาเด้อมาเก็บผักแว่นน้ำน,นโอ้ยเสียงก็บริจักซัดเป็นไรกุ๊บหัดคอ,อปวดก่อนกุ๊บหัดคอเฮ้ยยัง ให้นุ่งส่งขาสั้นซ้ำมาบนปลาแม่เราเกลดลงอ่าวพี่เนาะแก่เนาะใบมันแก่ละเน่เน่ลายจันน,น,น่ามันแห้งเนาะปลา เอาจังดลยมันเอายากแทะแก่เหน่าขาเหน่าเนาะปีกายเอาโลนจับออกมาขาวชุ่ยๆอยู่ป็ในตาชีดึงเอาให้เนาะดึงออกก็ได้การขน่าบูเห็นเลยปินดึงบูได้จ้ะอันนเกโอเคเอาคนเดียวให้เนาะ น้องมาเก็บแถวน้องเด้อเรียบน้องพ่นกะสีปลูกข้าวไสา่เด็กข้าวก็ออกล่ะัวอ,ออกตัวอ,ออกจกดึงจังไ้เนี่ยขาดมัดมีแต่เนยบุย้งาชีเอาบ้านเนีย่ย พักอันยังก่อนนี่พักบีเอียนบอกนี่กินได้ด้วยพี่น้องพักอันนี้นี่นี่นี่หักข่มนะแม่นเปล่าวะอันนี้ไรเอ,อามือใส่ให้ปลาเนี่ยครับนั่น เด็ดเอาก่อนเมื่อใส่ให้ปลาอดงามพระนะเอาสำนิกาโพละ่ะกลางหนึ่งเมื่อใส่ปลามัว้างคุ่นก็กลองแกง่ง พี่น้องมาเก็บพักแว่นมาหนิเลาะทงเลาะน้องมาหนินี่ต้นเข่าพี่เนาะกะลังมานเลยพเนาะเด็กออกอ่ะพี่นาะก็ได้เกี่ยวแล้วเนี่ยคือขณาก็โอ้ต้นนี้ออกละเข่าเข่าเริ่มผมเป็นเข่านกต่อยนะมาเก็บแถว หนองพุ่นเนาะส่วนแมงโอเกตเก็บอยู่พุน่นทางพี่ก็งามแต่ออยมาเก็บทางพี่หน่อยอือทางบุ๊มมีเน่พี่นะคือสีบลายทางพี่คือสีเก็บง่ายกว่าทางนั้นมาเก็บทางพี่ปลาเข้ามาลายบุ้ยบุยบุยอยู่โอ้โหทะเปลาพี่น้องเห็นมา Ao và yêu piso nha mẹ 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 mày mà น้ายบัดไม่ก็ไข่เนี่ยหรว่าเอาง่ายกว่าทางเก่าเลยขนกระมาแล้วพมขนตกะล่ะยิบยับยิบยับยิบยับเอามือใส่อันบัดนเอาเลี้ยงปลาเนี้ยพักยิบในหนองนะพักอยีาย เก็บพักแว่นข่วนไปก่อนเก็บเน้าขนาดเลยพี่น้องวางพักกันกอน สุกหน่อไม้เ่าเด้อพี่น้องแล้วเรียบร้อยไปสองจานใส่เม็ดงาเด้อพี่น้องออกดำๆกับส่วนพักของเ้าปเก็บมาพักแว่นแล้วกับพักอีฮินกับเกียงนาะกับอันซุปหน่อไม้นะและะ้วกับส้มน้ำตับมาเด้อม,มากินข้าวสวยแซ่บๆนำกากัน๊กซีสุขสุขคนทั้งใกล้ทั้งไกล สบายดีพี่น้องสบายดีสบายดีพี่น้องกินข้าวเด้อสิสร้าไรเดียเร็วสบายดีพี่น้องสบายดีเพื่อนจ้าตอนนี้ไม่ค้อนเท่านแล้วกินข้าวครับสุกหรือไม่ตอนเฮ็ดไม่ถ่ายเลยคุณแมงตอนนี้กำลังกินซอยหยวกจั๊กจั่นยึดซุปน้อยไอซุปน้นตัด không người mọi người mọi người đi người mọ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 i

thank mm -hmm. you

พี่อบุญแล้วพี้องบุนเก้า่อข้าวประดับบินมื่อนี้กับชิบเอข้ามมาเบ้สามสามเม,มื่อจะกรห้ลงใสบายอีมั้ง คลิปนี้นตัวกากาไปก่อนนะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามตัวเมลิงเดียวจ้าซองไม่ลั้งใจนะจ้าแล้วก็ขอบคุณเอฟซีทุกคนทุกกำลังใจทุกคำคอมเมนต์นะจ้าที่เข้ามาติดตามช่องไม่ไปขอบคุณนะจ้าก็เ,าเลยพากข้าขง,ขงหลังกล้องนะพี่น้องบายบาย